ผ่าน นี่นะคะล้อซ้ายครูจะจอดไว้ให้พอดีอยู่ใน25 เซนแบบนี้นะคะ ครูพาน้องก๊อฟนะคะ ครูพาน้องก๊อฟมาสอบนะคะ เรียนยังไม่ครบนะคะ ยังเหลือเรียนอีก3 ชั่วโมงเพื่อเรียนเกียร์ธรรมดานะคะ น้องก๊อฟเรียน2ระบบเลยเรียนเกียร์ออโต้เพื่อสอบแล้วก็เดี๋ยวจะเรียนเกียร์ธรรมดาเพื่อขับรถที่บ้านให้เป็นนะคะ ตอนเรียนทำได้นะ น้องก๊อฟตอนเรียนทำได้ทุกท่าสอบเลย แต่ไม่รู้ตอนสอบเป็นยังไง ขับรถให้ตรงไว้สวยสวยเหมือนคนขับเลย ใครเคยดูคลิปน้องก๊อฟบ้างนะคะ มีคนเข้ามาชมด้วยน้องก๊อฟสวยนักเรียนครูสวย <laughs> ไม่ชมครูเลยอ่ะนี่จอดสวยๆเหมือนคนขับค่ะ ผ่านครูจะบอกว่าวันนี้นะคะ10 กว่าคันนะคะตกหมดเลยค่ะยังไม่มีใครผ่านนะคะหมายถึงตก3ท่าสอบนะคะหมายถึงบางคนก็ตกท่าแรกบางคนก็ตกท่าที่3นะคะ นี่ผ่านเย่เย่ ผ่านเป็นคันแรกของวันนี้นะคะ คันแรกของวันนี้ค่ะแล้วเนี่ยลง2-3 คันสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่ารอบแรกเขาให้กระบะลงก่อนนะคะกระบะมีอยู่10 กว่าคันบางคนได้2รอบมาสอบซ่อมแล้วก็ตกอีกนะคะ คนที่สอบแล้วผ่าน3ท่าสอบยังไม่มีเลยนะคะนอกจากคนที่มาสอบซ่อมมารู้สึกว่าสอบซ่อมแล้วรอบ2รอบ3เขาได้ก่อนได้ผ่านอะมีอยู่ แต่สอบใหม่ยังไม่มีใครผ่านนะคะแล้วก็กระบะที่ลง10 กว่าคันตกนะคะ ผ่านแค่คนเดียวเองมั้งที่เห็นผ่านไปนะ สอบ2รอบได้ถึงจะผ่าน ท่าที่2ง่ายนะคะห้ามนะคะห้ามตกใครตกท่าที่2ให้มาสอบเองนะคะ ง่ายที่สุดใน3โลกแล้วนะคะ <laughs> ท่าที่1นะเวลาลงไปนะคะจะแบบ ละลอยหน่อยนึงนะคะขามือจะสั่นๆโอ้ยน้องก๊อฟสวยอ่ะทำท่าแรกได้สวยมาก เวลาน้องเรียนน้องจะทำครั้งแรกได้สวยแบบนี้นะคะแล้วทำไปน้องก็จะเริ่มเป๋ แต่โดยรวมๆแล้วตอนที่ครูสอนน้องได้หมดเลยน้องเก่ง ได้หมดเลยนะคะได้3ท่าสอบอ่ะครูสอนอะไรก็ทำได้หมดออกถนนใหญ่ก็ออกได้เดี๋ยวอย่าลืมติดตามพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้น้องจะเรียนกระบะนะคะเกียร์ธรรมดาขับ4ประตูของครูนะคะ เป็นวันแรกในชีวิตที่เขาขับเกียร์ธรรมดา บ้านมีแต่กระบะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ใบขับขี่ต้องมาเรียนขับรถคันเล็กของครูให้เป็นนะคะทั้ง2ระบบเลยโชคดีเวลาเรียนกับครูเนี่ยโชคดีตรงไหนดีตรงที่ได้ขับรถทั้ง2ระบบนะคะ โรงเรียนครูเหรอ ครูอ่ะชื่อครูเพนถ้าหาเจอในถ้าเปิด YouTube จะเจอเลย Google ก็ได้เข้า Google ก็เจอ ร้านครูน่ะชื่อ The Moon Diving แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครรู้จักชื่อร้านครูหรอกรู้จักแต่ครูเพน ร้านครูอยู่ตรงข้ามกันประปา เนี่ยเยื้องๆกันประปาเนี่ยค่ะประปามุกเนี่ย <coughs> แทนน้องกลัวท่านี้นะคะตอนมาเรียน น้องกลัวถอยแต่ตอนเรียนแล้วน้องก็ถอยได้นะ อย่าตื่นเต้นแล้วมันจะทำไม่ได้นะตื่นเต้นเนี่ย <coughs> น้องกลัวท่านี้แล้วสรุปนี่น้องจะได้
เป็นไงเราเล่นของครับ
<coughs>
ฮะ
หมุนให้หมด ถ้ามันเลยแล้วมันจะ
ขับดีๆไปดีๆ
ไปขวานะคะ
สายอีก สายอีก
โอ้ยอย่าเสียงดังค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเขาปรับตกนะ ถ้าบอกมาเดี๋ยวเขาปรับตกนะคะ
เฮ้ย เอ๊ะ
ที่ยากนะคะตอนนี้แต่เดี๋ยวเนี่ยกำแพงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะได้ขึ้นเนินกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ คาดว่าอีกไม่นานจะได้ขึ้นเนินกันเหมือนเดิมเพราะกำแพงเสร็จแล้วช่วงนี้กำแพงทำกำแพงอยู่นะคะกำแพงสนามนู้นนะคะซ้ายมือสุดๆนั่นน่ะ มันทำกำแพงอยู่เขาก็เลยให้ถอยหลังเข้าไปท่าที่3จริงๆมันต้องเดินมานะคะเดินหน้าวนมาจากทางนู้นขึ้นเนินนะคะวนมาก็จะง่ายอันนี้ที่ยากคือต้องถอยแต่น้องเห็นไหมคะน้องถอยเลี้ยวเป็น ก่อนมาเรียนน้องไม่เคยหัดขับรถมาก่อนเลยนะคะ แล้วน้องก็มาเรียนกับครูเรียนไป12ชั่วโมงค่ะ น้องทำเป็นหมดทุกอย่างเลยทั้งถอยเลี้ยวถอยตรงเดินหน้าเลี้ยวเดินหน้าตรงนะคะออกถนนใหญ่ได้ด้วย มาเรียนกับครูครูโหดนะทำไม่ได้เนี่ย ครูดุนะคะแต่ถ้าใครทำได้ตั้งใจเรียนก็ไม่มีปัญหา ทำได้ก็ตามนั้นเลย ครูสอนอะไรทำให้ได้เหมือนที่ครูสอนค่ะ อยู่กับครูทำได้มาสอบก็ทำได้ เพราะครูสอนให้ทำได้จริงๆนะคะ ไม่ได้สอนผ่านๆนะแล้วไม่ได้สอนแค่ท่าสอบอย่างเดียวนะคะคุณต้องมีทักษะในการขับด้วย คุณต้องขับบนถนนเป็น ไม่ใช่ขับวนๆในสนามแล้วถอยหลังเข้าซองได้ พาออกถนนใหญ่ครูมานั่งคอยเบรกให้คอยหมุนพวงมาลัยให้อย่างนี้ครูก็ไม่ทำนะคะนักเรียนครูต้องทำได้นะคะอย่าถอยเลยหลัก น้องจะถอยเลยหลักไปนิดนึงแล้วนะเนี่ย เอ้าถอยไปไหนอะ มันเลยหลักไม่ได้นะมันจะเข้าไปชนข้างใน เอาก๊อฟ ถอยจนท้ายเลยไปนู่นน่ะ เดี๋ยว
เอา ไป เร็วเกิน เดินหน้า ดีหน่อยว่าต้องสั้น
ไม่ดีหน่อยแล้วค่ะถอยไปแล้วมันจะชนข้างในน่ะถ้าถอยเลยหลักห้ามถอยเลยหลักไม่ว่าท้ายจะมีหรือไม่มีก็ตามถอยต้องจะเป็นกระบะหรืออะไรก็ช่างนะคะท้ายรถต้องเสมอหลักเท่านั้นห้ามถอยเลยหลักค่ะเพราะว่าเวลาเข้าไปแล้วนะคะพื้นที่ข้างในมันจะไม่เหลือมันจะชน ตอนที่เราถอยเข้าไปข้างในอ่ะ แล้วจะทำให้เรากะระยะหัวรถได้ยากด้วยเพราะเราถอยเลยหลัก จุดอื่นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ใจเย็นๆก๊อฟไม่ต้อง <laughs> ควงพวงมาลัยแรงมากก๊อฟเอ้ย ก่อนมาเรียนน้องก๊อฟคิดว่าท่าที่3มันยากนะคะท่านี้ยากน้องก๊อฟบอก แต่พอมาเรียนแล้วมันไม่ใช่เพราะครูสอนไปน้องก๊อฟก็เป็นเลย วันแรก วันที่2ครูสอนให้2อย่างเลยนะคะ น้องมาเรียนวันที่2น้องถอยหลังเข้าซองไปเลยอะ ความจำดีสมาธิดีนะคะไม่ค่อยโดนครูดุเท่าไหร่โดนแต่น้อยน้อยมาก เพราะเขามีสติเวลาเขาขับรถเขามีสติเขาจะไม่ค่อยแบบลนลานหรือว่าเหม่ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยโดนครูดุ ตั้งใจเรียนค่ะน่ารักมาก สวยและน่ารักด้วยนะนักเรียนครูน่ะ มาจากชานุมานเลยนะคะมาตั้งไกลนะนั่งรถ2แถวมาเรียนกับครูทุกวันทุกวันตั้งแต่เช้า คนที่อยู่ไกลๆนะคะ อยู่ไกลๆแล้วมีความพยายามมาเรียนกับครูเนี่ยจะผ่านทุกคนเลย สำเร็จขับรถก็เป็น ชนหลักด้านหลังเป็นไงล่ะยายก๊อฟ รู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรครูบอกแล้วว่าถอยพอถอยตรงแล้วมันจะไอ้นี่นะคะ ไม่เคยมีใครตกถอยหลังเข้าซองมาก่อนเลยตั้งแต่ครูเปิดมา7ปีน้องก๊อฟเป็นคนแรกที่ถอยหลังชนหลักเพราะอะไรคะครูบอกแล้วตั้งแต่แรกถอยเลยหลัก เข้าไปจอดสวยแล้วด้วยนะถอยเลยหลักเพราะอะไรน้องต้องการถอยให้ตรงพอถอยให้ตรงน่ะข้างหลังมันจะชนนะคะ เป็นไงล่ะเสียดายไหมยายก๊อฟเอ้ย ทางง่ายๆอ่ะเปิดมา7ปีไม่เคยมีใครตกถอยหลังเข้าซองนะคะ